許さない。
สวัสดีค่ะทุกคน Welcome to BABYWHALE Channel นะคะ อ่าในวันนี้เราก็จะมาต่อกันอย่างรวดเร็วเลยนะกับ Hero Generation ห้า ซึ่ง Hero Generation ห้า เนี่ยจะมีทั้งหมด สาม ตัวเหมือนเดิม ก็คืออ่าเริ่มที่พลธนูนะคะ ก็จะมีเกวน นอร่า แล้วก็เฮกเตอร์นะคะ อ่าตัว เอ็ม วี พี ของซีซั่นนี้ก็คือเฮกเตอร์นั่นเอง สำหรับเฮกเตอร์เนี่ยสามารถใช้ได้จนถึง Hero Gen สิบ เลย อืม จนถึง Hero Gen สิบ เนี่ยคิดว่าเฮกเตอร์ก็ยัง ตีได้แรงอยู่เลยนะ มาดูทักษะของเฮกเตอร์กันดีกว่า ด้านการออกสำรวจนะคะเฮกเตอร์เนี่ยจะเพิ่ม speed การโจมตี หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สี่ วินาที แล้วก็ยังต้านทานพวก buff ต่างๆด้วยนะ ทั้งแช่แข็ง freeze เนี่ย stun แล้วก็เอฟเฟกต์ควบคุมอื่นๆ ถือว่ามีประโยชน์นะคะ อ่าต่อไปความเสียหายที่ได้รับเนี่ยลดลง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อพลังชีวิตเนี่ยน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าเมื่อเฮกเตอร์เนี่ยได้ลงสังเวียน arena หรือว่า ด่านการออกสำรวจเนี่ยแล้วเลือดของเขาเนี่ยน้อยกว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยเขาก็จะลดความเสียหายที่ได้รับเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ก็คือต่อให้ศัตรูโจมตีเท่าไหร่เนี่ยก็ได้รับน้อยลงเท่านั้นนะคะ อันสุดท้ายพลังโจมตีเนี่ยเพิ่มขึ้น สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อพลังชีวิตน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะแสดงว่าเมื่อเลือดของเฮกเตอร์เนี่ยน้อยกว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยพลังโจมตีก็จะเพิ่มขึ้น ความเสียหายที่ได้รับเนี่ยก็จะลดลง ถือว่ายิ่งเลือดน้อยเนี่ยยิ่งแข็งแกร่งนะ ต่อไปด้านการออกเดินทางแล้วก็การส่งทัพออกสำรวจไปนอกสถานที่นะคะ ความเสียหายที่ได้รับเนี่ยลดลงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ว่า เป็นแค่โอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ต่อไปความเสียหายเพิ่มขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่มการสร้างความเสียหายของพลธนู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอฟเฟกต์จะเพิ่มขึ้นอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกการโจมตี อ่ะ ตรงเนี้ยใครงงไหม ก็คือถ้าเรานำเฮกเตอร์เนี่ย เป็นหัวหน้าระดมพลของกับดักหมีเราถูกไหม เราตั้งทัพของเราเองเลย แล้วเรามีเฮกเตอร์เนี่ย เราเอาอัตราส่วนของพลธนูเราสูงเนี่ย เราก็จะยิ่งโจมตีได้แรงนะคะ ต่อไปนะคะ ความเสียหายที่เพิ่มขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าจะมอบโอกาสแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ก็คือถ้าโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เราได้รับเนี่ย เราได้รับทั้งหมดเลย เราก็จะได้เพิ่มความเสียหายทั้งหมด สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย อ่ะผลสรุปว่าเฮกเตอร์เนี่ยเหมาะสำหรับเปิดทัพระดมกับดักหมีนะคะ แต่ว่าในด้านการโจมตีค่ายอพยพของผู้นำอื่นๆเนี่ย เฮกเตอร์อาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ แต่ว่าสำหรับเปิดทัพกับดักหมีเนี่ย ขอยกเฮกเตอร์ให้อันดับหนึ่งนะคะตอนนี้ ต่อไปนะคะจะเป็นนอร่า นอร่าเนี่ยเป็นพลหอกนะคะ อ่ะ มาดูกัน ความเสียหายเป็นวงกว้างของการออกสำรวจเนี่ย จะเพิ่มขึ้น แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นอร่าจะปล่อยระเบิดห้าลูกใส่เป้าหมายแบบสุ่ม แต่ก็เล็งฮีโร่ แล้วด้านการออกสำรวจอันที่สองนะคะ ความเสียหายเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หนึ่งจุดห้า วินาที อ๋อ ก็เยอะอยู่นะ อ่ะ อันสุดท้ายเพิ่มพลังโจมตีทีมทั้งหมด ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวคิดว่านอร่าเนี่ยเหมาะสำหรับการออกสำรวจแล้วก็การลง arena นะคะ สายฟรีเนี่ยอาจจะต้องเก็บชิ้นส่วนเพื่ออัพนอร่ากันหน่อยนะ สำหรับสายเติมก็สามารถซื้อเติมกันได้เองเลย ต่อไปการอ่านกรอบ ด้านการออกสำรวจไอ้ด้านการออกเดินทางแล้วก็ส่งค่ายอพยพนะ ความเสียหายที่ได้รับเนี่ยลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มความเสียหายของพลทหารราบและธนู สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พลทหารราบและพลธนูก็คือโล่แล้วก็ธนูนั่นเอง ก็ความเสียหายก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเหมาะสำหรับเป็นหัวหน้าในการจอยเพื่อนๆระดมกับดักหมีไหม ก็เหมาะนะ แต่ว่าไม่ได้เหมาะมาก ก็ให้อยู่ในระดับ อืม แรง บี แล้วกันอะ ต่อไปมอบโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่พลหอกของเธอจะสร้างความเสียหายเพิ่ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ก็ดีนะคะ ถือว่าดี แต่ว่ามอบโอกาสแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต้องเสี่ยงดวงเอานะ ต่อไปเพิ่มความเสียหายที่ทหารทั้งหมดได้รับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และลดความเสียหายที่พวกเขาได้รับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกการโจมตี ห้า ครั้งของพลหอกเป็นเวลา สอง เทิร์น อันนี้ก็ตามตัวเลยนะคะ สมมติโจมตี สอง เทิร์นเนี่ย ทุกๆ ห้า ครั้งเนี่ย ก็จะเพิ่มความเสียหาย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้รับความเสียหายลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ อ่า คนสุดท้าย เกวนนั่นเอง เกวนเนี่ย สำหรับสายฟรีเนี่ย แนะนำให้เก็บชิ้นส่วนในการอัพนะคะ การออกสำรวจแล้วก็ arena นะคะ ความเสียหายเป็นวงกว้างเพิ่มขึ้น สองร้อยห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ คลื่นกระแทกจะลด speed การโจมตีของเป้าหมายลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สอง วิ สอง วิที่ทุกคนคิดว่าน้อยเนี่ยเยอะนะ ต่อไป สร้างความเสียหายยี่อ่า ร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยมีโอกาสแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะสร้างความเสียหายสองเท่า โอ้โห อันนี้แนะนำเลย คือเราเข้าใจไหมว่า ร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราสามารถโจมตีเนี่ย ก็คือถือว่าเยอะแหละ แต่ว่าเราจะมีโอกาสอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ที่จะได้รับความเสียหายเพิ่มเป็นสองเท่า สองเท่าเนี่ยก็เอา ร้อยสี่สิบ เนี่ยไปคูณสองได้เลย ด้านการออกสำรวจและ arena เนี่ยเกวนมีประโยชน์มากเลยนะคะ ต่อไปความเสียหายเพิ่มขึ้น สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม วินาที อ่ะ สอง วินาทีแรกกับ สาม วินาทีอันสุดท้ายเนี่ย โอ้โห โจมตีทีนึงนี่ ศัตรูตายเรียบเลยปะเนี่ย ต่อไปนะคะ อ่า การออกเดินทางแล้วก็การส่งทหารออกไปยังค่ายอพยพเนี่ย เพิ่มความเสียหายที่ศัตรูจะได้รับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มความเสียหาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเสียหายที่ศัตรูได้รับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในทุกๆการโจมตี ห้า ครั้งนั่นเอง แล้วก็อันสุดท้ายความเสียหายที่เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับศัตรูทั้งหมดต่อการโจมตีทุกสี่ครั้ง อันนี้ก็ไม่ได้ดีมากนะ แต่ว่าในเรื่องก็สร้างความเสียหายที่ศัตรูได้รับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เกวนเหมาะสำหรับเป็นหัวหน้าระดมทัพ สำหรับจอยเพื่อนสำหรับเข้าร่วมระดมทัพตีหมีนะคะ อ่า ให้ยกให้เป็น เหมือน อะไรนะ เจสซี่เลย เพราะเขา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม แต่ว่าอันนี้เราต้องดูด้วยนะว่าเราได้ห้าดาวหรือยัง ถ้าเรายังไม่ได้ห้าดาวก็เอาเจสซี่ เอาอะไรที่เราเคยแนะนำไปก่อนหน้านี้ก่อนนะคะ สำหรับ Hero Generation ห้า เนี่ยก็จบแค่เพียงเท่านี้นะคะ เรียงลำดับที่การแนะนำของ สายฟรีนะคะ ก็คือ เฮกเตอร์ เกวน แล้วก็นอร่านั่นเอง ส่วนสำหรับสายเติมเนี่ยก็เป็นเฮกเตอร์ นอร่า แล้วก็เกวนนะคะอ่ะอีกหนึ่งอย่างที่เราอยากจะบอกก็คือนอร่าเนี่ยในการเข้าร่วมระดม ในการ ป้องกันทัพโจคลั่งเนี่ย เธอจะทำ ประโยชน์ได้มากเลย ก็คือ จะสามารถฆ่าฆ่าโจคลั่งได้มากขึ้นนั่นเอง ถ้าทุกคนได้สังเกตหรือเปรียบเทียบกันนะคะ ฮีโร่ที่อยู่ในบ้านของเราเนี่ย ถ้ามีนอร่าเนี่ยจะสามารถฆ่าโจคลั่งเนี่ยได้เยอะกว่าฮีโร่ธรรมดาอื่นๆนะอ่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะคะ อย่าลืมเฮกเตอร์นะ ปั้นเฮกเตอร์ได้เลย
さよなら。